ถ้าเราไม่เคยสำรวจ Customer Journey ของตัวเองอะเราอะเอาเงินไปละลายน้ำอยู่ มันเหมือนคนซื้อของออนไลน์อะกดใส่ตะกร้าไว้แล้วอะมันเหลือแค่จ่ายตังเองอะแต่ว่าเขาไม่จ่าย จุดสำคัญที่พลาดไม่ได้ แต่ว่าหลายแบรนด์มองข้าม วันนี้ก็จะมาทำ Customer Journey แบบจับมือทำกันเลย ใครที่พร้อมแล้วเนี่ยลองโหลด template จาก description ด้านล่างนะคะ แล้วก็ลองมาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Customer Journey อะค่ะ จริงๆอะมันประกอบด้วย 5 ส่วนคือ Awareness Interest Consideration Decision แล้วก็ Purchase จริงๆ แล้วอะในส่วนนี้มันก็ครบแล้วแหละสำหรับการเดินทางของลูกค้า 1 คนใน 1 เรื่อง แต่ถ้าอยากให้ลูกค้าคนนั้นอะเดินทางกลับมาหาเรามาชอบเรารักเรา แล้วก็รีวิวบอกต่อในสิ่งที่เขามีประสบการณ์กับแบรนด์ของเราแล้วเนี่ย มันต้องคิดไปถึง 3 ส่วนหลังก็คือ post purchase retention แล้วก็ advocacy ค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้า Customer Journey อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจกับคำศัพท์ 4 คำนี้ก่อน เพื่อที่เราจะได้อะไรไปพร้อมกันเนาะส่วนใครที่พอรู้จักอยู่บ้างแล้วอ่ะก็ข้ามไปในส่วนของ Customer Journey ได้เลยคำศัพท์ 4 คำ คำแรกก็คือ Customer Journey คือสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่เนี่ยค่ะ มันคือการเดินทางของลูกค้าตั้งแต่เขาเริ่มรู้จักเราเปรียบเทียบสินค้าเราตัดสินใจซื้อ แล้วก็กลับมาซื้อซ้ำอันนี้คือการเดินทางของลูกค้าเราเรียกว่า Customer Journey ส่วนที่ 2 คือ Painpoint มันคือปัญหาของลูกค้าที่เราจะต้องหาให้เจอว่าเขามีปัญหาเนี้ยอย่างไรใน Customer Journey นี้ แล้วเราสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อไปตอบ Painpoint ของลูกค้า ข้อที่ 3 คือ Touch Point Touch Point มันก็เหมือนเป็นจุดร่วมระหว่างลูกค้ากับแบรนด์อะเช่น ถ้าเกิดว่าลูกค้าเห็นเราครั้งแรก อันนี้ก็คือ Touch Point 1 หรือลูกค้าได้ลองกินกาแฟของเราครั้งแรก อันนี้ก็คืออีก Touch Point 1 มันก็คือจุดร่วมของระหว่างแบรนด์กับลูกค้าในแต่ละ moment อันนั้นอะเรียกว่า Touch Point คำที่ 4 ก็คือ Moment of Truth มันก็คือส่วนที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกอะไรบางอย่างกับแบรนด์ เดี๋ยวถ้าอธิบายรายละเอียดไปใน framework ของ Customer Journey อาจจะเข้าใจสิ่งนี้มากขึ้น ใครที่ดาวน์โหลดมาแล้วก็ลองทำความเข้าใจแล้วก็ใส่แบรนด์ของตัวเองลงไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้จะมายกตัวอย่างจากร้านกาแฟร้านหนึ่ง positioning เขาอาจจะเป็นแบรนด์พรีเมียม มีกลุ่มลูกค้ามี touch point เกือบครบ เพื่อที่จะได้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพตามง่ายๆเนาะสิ่งนี้ค่ะเขาเรียกว่า Customer Journey Mapping อ่ะ เรามาขั้นแรก awareness นะคะ อันแรกก็คือ user action user action ลูกค้าเขาเห็นแบรนด์เราจากไหน เช่น ad ถูกไหมป้ายโฆษณา ได้ไหมหน้าออฟฟิศอ่ะ touch point ของเขาก็อาจจะเป็น ad ที่ไหนล่ะ ad ใน Instagram ได้ไหม Reels TikTok หรืออาจจะเป็นแบนเนอร์หน้าร้าน หน้าร้านกาแฟ เพราะว่ากาแฟอยู่หน้าออฟฟิศสมมติ แล้ว pain point ของลูกค้าในขั้น awareness คืออะไร awareness อะเหมือนเราอะรู้จักกับลูกค้าครั้งแรก เขาอะยังไม่เคยรู้จักเรามาก่อนเลย แปลว่า pain point ของเขาคือ ร้านอะไรเอ่ย ไม่เคยรู้จัก emotional ของลูกค้าคืออะไรคะ emotional เขาก็จะสงสัยใช่ไหมที่นี่ที่ไหน น่าสนใจหรือเปล่า Moment of truth ก็คือยังไม่มี เพราะว่าเขายังไม่รู้จัก ยังไม่มีสิ่งที่จะทำให้เขารู้สึกอะไรบางอย่างกับแบรนด์เราได้ Possible solution ก็คืออะไร touch point ของเราอะ่ะ มันมีแค่ป้ายหน้าร้าน หรืออะไรที่มันเป็นภาพลักษณ์ผ่าน ad แปลว่าสิ่งที่เราสามารถทำได้ในตอนนี้คือทำภาพ ad ให้สวยทำ call to action ให้ดัง ลูกค้าเขาไม่รู้จักเราอะแล้วเราอยากทำให้ลูกค้าเขารู้จักเรามากๆ ตะโกนออกไปเลยว่า วันนี้กาแฟ 1 แถม 1 จ้าโปรเปิดร้านใหม่สมมตินะ อันนี้คือ call to action เพราะว่าเราต้องการให้เขาอะมาซื้อ 1 แถม 1 กับเรา ก็คือเป็นการที่เรียกลูกค้าแหละเอาง่ายๆ ในวันที่เขาอะยังไม่รู้จักเราดี ต่อไปขั้นที่ 2 คือ interest ก็คือเขารู้จักเราแล้วใช่ไหม เขาก็จะต้องมีความสนใจในตัวเราบ้างแหละ user action ก็อาจจะเข้าไปในร้านไหม พอเขาสนใจแล้วเขาทำยังไงต่อ สมมติว่าเขาเลื่อน feed แล้วเห็นร้านเราอะเขาก็อาจจะเข้ามาดูหน้าร้านใน IG สมมติ แล้วก็แบบ เอ้ยร้านนี้มีกาแฟอย่างที่ฉันอยากกินไหมน่ามีอะไรบ้าง มีแบบกาแฟส้ม มีลาเต้ แสดงว่า touch point ของเขาอะมันจะไม่ใช่เรื่องแพลตฟอร์มแล้ว แต่จะเป็นเรื่องคอนเทนต์ คอนเทนต์ที่ชีเสิร์ฟไปหาลูกค้า มันตรงจริตเขาหรือเปล่า กาแฟที่อยากได้อะมันจะต้องคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนหรือเปล่า หรือจริงๆเป็นกาแฟโบโบเบ้เบ้เลย ฉันก็กินได้แล้ว มันขึ้นอยู่กับว่า target customer ของเราอะเป็นใคร เราก็ต้องทำคอนเทนต์ให้เสิร์ฟลูกค้าให้ได้ แล้วถ้าสมมติว่าร้านกาแฟเราเป็นร้านพรีเมียมอย่างเงี้ย ลูกค้าเขาก็ต้องสนใจอะไรที่มันแบบมากกว่ากาแฟและอาจจะเป็นเรื่องของบรรยากาศหน้าร้าน ประวัติร้าน เมล็ดกาแฟ storytelling ต่างๆ ที่ร้านอื่นให้ไม่ได้ ส่วน pain point ของลูกค้าต่อแบรนด์ที่เขาไม่รู้จักอะเขาก็จะมีคำถามในใจว่าแล้วแบรนด์เนี้ยดีจริงไหม emotional ของลูกค้าเมื่อเขาได้เข้าไปดูเมนูของเราแล้วว่าเขาก็อาจจะมีความรู้สึกสงสัย ตื่นเต้นวิหรือว่ามันจะตรงจริตกับเรานะ ก็เขาก็อาจจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างแหละสมมตินะ เข้าไปดูแล้วรู้สึกว่าตื่นเต้นจังร้านนี้น่าไป อันนี้ลูกค้าเริ่มมีประสบการณ์ร่วมแล้ว แต่ว่าในส่วนนี้มันก็ยังไม่เกิด moment of truth เพราะว่า touch point ที่ลูกค้าไปเจอมันยังไม่ได้ถึงตัวแบรนด์จริงๆ เพราะว่าอะไร เราขายกาแฟ เราขาย service ที่หน้าร้าน แต่สิ่งที่ลูกค้าเห็นน่ะคือแค่คอนเทนต์แล้วก็ ad ของเรา แปลว่า moment of truth ตรงนี้ยังไม่มี ถูกไหมคะ แล้วพอในเมื่อเขาสนใจแล้วอะแล้วยังไงต่อทำยังไงให้เราขายได้ เราก็ต้องอัปเดตคอนเทนต์ของเราถูกไหม อย่างเช่น ถ้าลูกค้าเขาสนใจใน story อะเราก็ต้องทำคอนเทนต์เป็น storytelling หรือเปล่า ประวัติร้านค้ากว่าร้านค้าจะโตกว่าจะมามีร้านนี้ กว่าจะได้เมล็ดกาแฟสายพันธุ์นั้นนี้ มันได้มายากยังไง หรือถ้าลูกค้าเป็นคนชอบเมนูกาแฟใหม่ๆ เราอาจจะต้องคิดค้นเมนูใหม่ๆ เช่น limited เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นเพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าเอ้ยฉันเป็นคนชอบลองอะไรใหม่ๆอะถ้าไปร้านนี้มันน่าจะตอบโจทย์ฉันนะ เช่นเราอาจจะคิดเมนูใหม่ๆ เดือนละครั้ง เพื่อให้ลูกค้าที่เขาว่าชอบทดลองเมนูกาแฟใหม่ๆเนี่ยเขาเข้ามาหาเรา ส่วนที่ 3 consideration คือในเมื่อเขาเริ่มให้ความสนใจแล้วเข้าสู่กระบวนการว่า แล้วทำไมฉันจะต้องเลือกกาแฟร้านนี้ ไม่ใช่เลือกร้านก่อนหน้าที่ฉันเดินผ่านมา มันจะเกิดขั้นตอนที่เรียกว่าเปรียบเทียบกันเกิดขึ้น consideration ของลูกค้าก็อาจจะเป็นเรื่องของการดูรีวิว เอ๊ะ ร้านนี้มันรีวิวดีไหมนะ มีคนเคยไปแล้วเขามีfeedback ว่ายังไง เอ้ย ถ่ายรูปสวยจริงหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่สื่อโฆษณาที่ร้านเขาต้องการจะบอก แปลว่าอะไร รีวิวก็ต้องสำคัญใน process นี้ หรือจริงๆอ่ะเขาอาจจะเทียบราคาเรากับร้านคู่แข่ง อะไรที่มันเป็นขั้นตอนของการเปรียบเทียบอะลูกค้าก็จะมาทำในขั้นตอน consideration พอแบบเนี้ย touch point มันก็จะเป็นส่วนที่มันเปรียบเทียบได้ อย่างเช่นFacebook TikTok ที่มันเป็นแบบรีวิวเนาะอ่ะพันทิปอ่ะ Google Map ก็มีรีวิวถูกไหมล่ะ Influ Pain Point อ่ะสมมติอันนี้จะยกตัวอย่าง สมมติเราตั้งตนเป็นร้านกาแฟพรีเมียม Pain Point ของลูกค้าเขาอาจจะรู้สึกว่ากาแฟร้านเราอะพอ compare กับร้านอื่นแล้วอะเรามีราคาสูงกว่าคนอื่นเขา ทีนี้อารมณ์ของลูกค้าเขาจะรู้สึกยังไง เขาก็จะรู้สึกว่าอะเริ่มแล้วลังเล เขาจำเป็นจะต้องซื้อเราจริง ๆ หรือเปล่า เทียบกับราคา แล้วก็ประสบการณ์ที่เขาจะได้รับ Moment of Truth อะที่ชัดเจนมันจะเกิดขึ้นตอนนี้เลยคือ first moment of truth เขาอะจะก้าวเข้าสู่การตัดสินใจแล้ว แปลว่าเขาเกิดความรู้สึกแล้วก็อะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับแบรนด์แล้ว ไม่ได้เห็นแล้วปัดผ่านเหมือนขั้นตอนก่อนๆหน้านี้ แล้วสิ่งที่เราพัฒนาใน customer journey ตรงนี้ได้คืออะไร ในส่วนของ consideration อย่างเช่น แก้วแรกราคาพิเศษ เพื่อที่จะไปตอบ pain point ของลูกค้าที่เขารู้สึกว่าราคาเราอะอาจจะสูงกว่าคู่แข่ง อันนี้คือจุดสำคัญที่พลาดไม่ได้ แต่ว่าหลายแบรนด์มองข้าม การตัดสินใจของลูกค้าในเมื่อสมมตินะ ลูกค้าเลือกที่จะไปหน้าร้าน touch point ของเขาอาจจะเป็นเรื่องของเมนู เมนูแนะนำมีอะไรบ้าง อาจจะสั่งอันนี้ พนักงานต้อนรับยังไง พนักงานก็สำคัญ ส่วนลดครั้งแรกอะถ้ามันเป็น pain point อันนี้คือสิ่งที่ทำให้ฉันมา แล้วหน้าร้านอะมันสอดคล้องกันหรือเปล่ากับสิ่งที่ไปตอบ touch point เขา ถ้าเกิดว่าเขามาเพราะส่วนลดครั้งแรก แต่หน้าร้านไม่มีจบเลยนะ แล้ว pain point ในจุดที่ลูกค้าตัดสินใจว่าจะซื้อแล้วอะคืออะไร คือกลัวผิดหวัง กลัวไม่คุ้ม เพราะว่าเราอะดูรีวิวมาเยอะก็จริง แต่ว่าเรายังไม่ได้ลองกับตัว เรารู้ได้ไงว่าสิ่งที่เราดูมามันตรงปกจริงหรือเปล่า เธอจ้าง influ มารีวิวหรือเปล่า แล้วฉันจะได้ในสิ่งที่ฉันควรจะได้เทียบกับค่าใช้จ่ายที่ฉันจ่ายไปไหม ความรู้สึกเขามันก็จะออกมาได้ 2 อย่างคือไม่แบบไม่ fear ไม่กลัวไปเลยก็อาจจะแบบ trust ไปเลย มันก็ขึ้นอยู่กับหลาย ๆ อย่าง เช่น ไปหน้าร้านแล้ว อุ๊ย บรรยากาศดี เหมือนที่ดูรีวิวมาเลย แต่พนักงานบริการไม่ดีเลย เอ๊ะ สรุปมันดีหรือเปล่านะ moment of truth มันก็จะต่อเนื่องมาจากสิ่งที่มันเป็น consideration ก็คือมันจะเป็นเครื่อง confirm และเราไปหน้าร้านและเรากำลังจะสั่งและเออว่ะ มันค่อนข้างตรง แปลว่า moment of truth อะมันก็จะเชื่อมโยงกับอันแรก แต่ว่าเริ่มเป็นตัวการันตี เริ่มเป็นตัว confirm ว่าจริงไม่จริงจ้อจี้หรือเปล่า แล้วอะไรล่ะที่มันไปแก้ pain point เนี้ย แก้ความลังเล ในนาทีสุดท้ายของลูกค้า อย่างเช่นเราอาจจะติดเมนูว่า best seller เฮ้ย ที่เธอลังเลอะที่เธอสั่งไว้อะมันขายดีที่สุดในร้านเลยนะ แปลว่าอะไร สิ่งที่ทำให้เขาลังเลเขาอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ฉันก็สั่งถูกนี่ว่ามัน best seller ของร้านอะหรือจริงๆก็อาจจะแค่บอกว่า อันเนี้ยฉันมาเพราะเมนูใหม่ แล้วเมนูใหม่บอกว่า try me ชักชวนให้ลอง เออ อันเนี้ยแหละตอบ pain point เขาให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่ฉันยังมีความกลัวในใจหรือแบบไม่แน่นอนอะไรที่มันไม่ตรงปกอะมันจะถูกการันตี มันจะถูก confirm ในส่วนนี้ เข้าใจเรื่องยังว่าทำไมคนอะละเลย decision เพราะเขาคิดว่าในเมื่อเปรียบเทียบเสร็จอะไรเสร็จแล้วอะเดี๋ยวคนก็จ่ายตังค์เลยซื้อเลย แต่มันมีลูกค้าจำนวนมากอะหลุดไปในขั้น decision มันเหมือนคนซื้อของออนไลน์อะกดใส่ตะกร้าไว้แล้วอะมันเหลือแค่จ่ายตังค์เองอะแต่ว่าเขาไม่จ่าย เพราะว่าอะไรแบรนด์อื่นเขาก็รู้pain point นี้เหมือนกัน แล้วเขาก็เลยแบบตบลูกค้าเราไปได้ ตรงที่ว่าฉันก็เอาโปรไปลดสิเพราะว่าเธอขายแพง pain point ลูกค้ารู้สึกว่าแพง ฉันก็เอาโปรไปลดทำให้ลูกค้าเปลี่ยนใจก่อนที่จะจ่ายเงิน พอ purchase ปุ๊บลูกค้าคืออะไร จ่ายเงิน รับกาแฟ touch point ตอนจ่ายเงินมีอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างง่ายๆนะ Starbucks เขียนชื่อลูกค้า ให้ลูกค้ารู้สึกว่าโอ้ exclusive ให้มีปฏิสัมพันธ์กับพนักงานว่าเขาจะเขียนชื่อฉันถูกไหม ช่องทางการจ่ายเงินมีแบบจ่ายเงินอะไรได้บ้าง ให้สะดวกรวดเร็ว สแกน QR ได้ไหมอ่ะแล้ว service อ่ะคนที่เขาเป็นพนักงานอ่ะบริการเรายังไง บริการเราดีหรือเปล่า แปลว่า pain point ของลูกค้าที่มันอาจจะเกิดได้ตอนจ่ายเงินมีอะไร 1. คิวยาว รอนาน แอปล่ม จ่ายตังค์ไม่ได้ emotional เขาก็ต้องรู้สึกว่า เออ อันเนี้ยแหละ ฉันในเมื่อฉันเลือกมาแล้ว เปรียบเทียบมาแล้ว happy ไหม happy delightful อ่ะ ฉันซื้อ ฉันจ่าย แล้วฉันก็จะได้รับกาแฟที่ฉันอยากได้แหละ มันก็จะเริ่มเป็น second moment of truth ตรงที่ว่าลูกค้าก็จะเริ่มมีความรู้สึกอะไรบางอย่าง อีกแบบหนึ่งที่จะไม่ใช่ลังเลสับสนก่อนหน้าที่เขาเปรียบเทียบแล้ว เขาก็จะรู้สึกเนี่ยแหละ กาแฟที่ฉันมองหามาตั้งแต่ awareness อะมันมาอยู่ในมือฉันแล้ว ฉัน happy แล้วเพราะว่าเฮ้ย ตรงปกว่ะอะแต่เราอะจะ support ในส่วนของ purchase ได้ยังไง หลักๆอะนะ มันก็คือระบบหลังบ้าน เพราะมันคือ process ของการจ่ายเงินใช่ปะพวกแบบ POS มันเรียบร้อยดีไหม หรือว่าเวลาเธอสั่งกาแฟเธอเคยเดินไปเจอร้านแล้วแบบยังเขียนบิลเงินสดจ่ายกาแฟอยู่เปล่า มันก็ไม่มีแล้วใช่ไหม หลักๆ มันก็คือการจ่ายเงินแล้วก็บริการของพนักงานว่าทำให้ลูกค้ารู้สึกยังไงในขั้นตอนนี้ อันทีนี้ขั้นต่อไป post purchase เธอซื้อกาแฟเสร็จแล้วเธอทำอะไร ถ่ายรูป ลูกค้าซื้อกาแฟเสร็จแล้วลูกค้าถ่ายรูปเช็คอินถูกไหม แปลว่า touch point ของเขาอะคือมันก็จะเป็นเรื่องของอะไรคะ บรรยากาศร้าน หรือมันอาจจะเป็นพวกแบบโค้ดส่วนลดในการซื้อครั้งหน้าก็เป็น post purchase ได้ อ่ะ pain point ของลูกค้าในจุดนี้คืออะไร ประสบการณ์อะมันจบแล้ว มันจบตั้งแต่ 5 ขั้นเมื่อกี้แล้วถูกปะเขารู้สึกว่าแล้วยังไงต่อ ถ้าสมมุติว่าเป็นแบรนด์ที่มีการ follow up ลูกค้า ลูกค้าเขาก็จะรู้สึกว่า connect เขา connect เลยว่าแบบอ่ะ สิทธิประโยชน์สำหรับคุณเท่านั้นในการซื้อครั้งหน้า ก็จะรู้สึกว่าเขาอ่ะจะเริ่มมีความผูกพันกับแบรนด์หลังซื้อ Moment of Truth เนี่ยค่ะ มันก็ยังจะเป็น second เพราะว่ามันก็ยังเก็บความแบบ delightful มันยังเป็นแบบ confirmation ว่าฉันซื้อมาแล้วมันดีนะ มันอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็จะเป็น second moment of truth อยู่ แล้วสิ่งที่เราสามารถพัฒนาได้หลังจาก post purchase คืออะไรอ่ะอย่างเช่น คูปองสำหรับสั่งกาแฟครั้งหน้าได้ไหม หรือถ้าซื้อออนไลน์ก็อาจจะมีnoti เด้งไปหา add ไลน์เพื่อรับส่วนลด หรืออาจจะเป็นลูกค้าชอบถ่ายรูปรีวิวเงี้ยเราก็อาจจะมีแบบว่าถ้าสมมติว่าลูกค้ารีวิวนะคะ แล้วก็เช็คอินกับที่ร้านเราเนี่ย เราอาจจะมีsoft cookie ให้ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ทำการรีวิว ได้ปะอ่ะ ได้ ทีนี้ในเมื่อซื้อขายจบแล้วอะเราจะมี retention กับ advocacy ทำไม retention อะมันคือการซื้อซ้ำ retain มันก็คือเหมือนแบบว่าให้ลูกค้าวนกลับมาซื้อใหม่ ติดใจอะแล้วกลับมาซื้ออะมันอาจจะเกิดจากอะไรได้บ้างอ่ะเช่น เปิดแอปร้านกาแฟของเรา เราก็มีโปรพอดีเลย touch point ตรงเนี้ยมันก็จะต้องสอดคล้องกัน มันก็คือระบบ CRM อะ Customer Relationship Management เช่นอ่ะสะสมแต้มได้ปะแก้วกาแฟ ถ้าครบ 10 แก้วแถมฟรี 1 แก้วทำให้ลูกค้าอยากกลับมา เพราะว่าจะสะสมให้ครบ หรือแจ้งเตือนโปรโมชั่นวันเกิด ถ้าวันนี้เป็นเดือนเกิดของคุณลูกค้าลูกค้ากลับมาได้รับกาแฟฟรี 1 แก้วนะคะ ความรู้สึกของลูกค้าตรงนี้เขาก็จะรู้สึกว่าจะรักษาฉันไว้ยังไง ลูกค้ามีสิทธิ์เลือก มีสิทธิ์เลือกตลอดเวลาเลยว่าเขาจะกลับมาหาเรา หรือเขาจะไปมองหาคู่แข่งคนอื่นๆ อ่ะ pain point ของลูกค้าในขั้นนี้เขาก็อาจจะรู้สึกว่า แล้วถ้าฉันกลับมากินกาแฟแล้วเนี่ย ฉันได้อะไร แทนที่จะไปหากาแฟร้านใหม่ๆอื่นลอง แล้วทำไมฉันจะต้องกลับมากินที่ร้านนี้ สิ่งที่ลูกค้ารู้สึกมันอาจจะเกิดได้แค่ 2 อย่างคือ engage ก็ละหน้ากลับไปนะ หรือจริงๆลืมไปเลย ฉันอาจจะไม่ได้กลับมาร้านนี้ ร้านนี้ไม่อาจจะอยู่ในสารระบบฉัน เพราะว่าที่ผ่านมาก็เฉยๆอะเป็นกาแฟที่เฉยๆ ไม่ได้ประทับใจ มันอาจจะเกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างขึ้นก็ได้ มันทำให้ moment of truth ของลูกค้า มันจะสอดคล้องกับ second นี่แหละ สังเกตป้าว่าอะไรที่มันเป็นความรู้สึกเดียวกันอะมันจะต่อเนื่องกัน เช่น ถ้าเกิดว่าทำตั้งแต่ขั้น purchase ได้ดีอะ post purchase มันก็จะเป็น moment of truth เดียวกัน แล้วก็ retention มันก็เป็น moment of truth เดียวกัน หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าเธอทำให้เขาประทับใจตั้งแต่ตอนซื้ออะโอกาสกลับมาซ้ำมีอยู่แล้ว มันก็เหมือนกับ first เหมือนกัน อย่างถ้าเขา consideration อะเขาลังเลสงสัยอะแล้วเธอทำให้เขารู้สึกลังเลอยู่นั่นอะมันก็จะลังเลไปจนถึงขั้นที่ก่อนเขาจะซื้อเขาก็ยังลังเล เขาก็ยังกดเธอใส่ตะกร้า เขาก็ยังไม่ซื้อเธออยู่นั่นแหละ moment of truth มันก็เลยเป็นขั้นตอนที่ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกต่อเนื่องของลูกค้า ว่าเขารู้สึกแบบเนี้ยไปจนถึงเมื่อไหร่ อ่ะ กลับมาที่ retention อันเนี้ยง่ายๆเลยคือเธอลองไปดูคู่แข่งกันแล้วว่าเขาทำอะไรกัน ระบบ CRM ของเขาเป็นยังไง เช่น ระบบสะสมแต้ม ของเขาถูกปะระบบรักษาลูกค้า คือบางแบรนด์ก็ไม่สนใจเรื่องนี้เลยก็มีนะทำให้ลูกค้าที่เขามีอยู่แล้วอะเขาก็หลุดมือออกไป เพราะว่าฉันไม่เห็นมีความจำเป็นจะต้องกลับมาที่ร้านเธอเลยนี่ ระบบรักษาลูกค้ามันสำคัญมาก เพราะว่ากว่าเราจะได้ลูกค้ามาคนหนึ่งอะไม่ง่าย การที่ทำให้เขาอยู่กับเราอะง่ายกว่าการที่เราไปนั่งหาลูกค้าใหม่อีกอะร้านกาแฟเขาชอบทำอะไร10แถม1ระบบสะสมแต้มหรือว่าเก็บ point ไหมเก็บ point ในไลน์ก็ได้นี่ ซื้อ 1 แก้วสแกน QR แล้วก็สะสมแต้มในไลน์ก็ได้ทำให้ลูกค้าเขายังอยากอยู่กับเราแล้วก็กลับมาหาเราอีก อ่ะ สุดท้าย advocacy มี retention แล้วทำไมยังต้องมี advocacy อีก advocacy อ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ intense มาก ๆ แล้วอ่ะของลูกค้า มันจะมีลูกค้าน้อยคนมากที่เราอ่ะพาให้เขาไปอยู่ถึงจุดเนี้ย เราอ่ะไม่เคยบังคับเขานะ ให้เขามารักเราอ่ะ แต่ว่าลูกค้ารู้สึกดีมาก ๆ จนอยากรีวิวเอง หรือแชร์ประสบการณ์เอง อุ้ยแบบวันก่อนค่ะ ไปร้านเนี้ยดีมากเลย บรรยากาศดีวิวดี กาแฟอร่อยราคาไม่แพง วันหลังอยากกลับไปซ้ำอีก ใครไม่รู้จะไปทานกาแฟที่ไหน ลองไปที่นี่ดูนะคะ Touch Point ก็คือโซเชียลมีเดียเหมือนกัน มันก็คือเริ่มวน loop แล้วเห็นปะวนไปหาจุดที่มันเป็น consideration อะคนเขาก็ดูรีวิวจากสิ่งที่ advocacy อะบอกต่อๆกันมานี่แหละ มันก็คือ IG Facebook Instagram ทุกช่องทางที่เขาสามารถรีวิวได้ในช่องทางของเขา ส่วน Painpoint คืออะไร Painpoint ก็คือไม่ได้อยากรีวิวขี้เกียจแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขารีวิวไปได้อะไร เขาก็อาจจะไม่ได้รักเธอขนาดนั้น เขาก็จะมีความรู้สึกก็ไม่จำเป็นอะฉันไม่ได้อะไรก็ไม่ต้องรีวิวก็ได้ มันทำให้สิ่งที่ลูกค้ารู้สึกก็อาจจะรู้สึกอะไรเฉยๆ หรืออีกอย่างอาจจะรู้สึกภูมิใจก็ได้ ถ้ารู้สึกว่ามันเป็นเกียรติเป็นศรีเขารีวิวแล้วเขารู้สึกว่าเออฉันเป็นคนแบบชิคๆฉันไปคาเฟ่ที่แบบสะท้อนตัวตนฉัน ฉันอาจจะรู้สึก proud จนอยากบอกต่อ หรืออาจจะเป็นอีกคนที่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรกับสิ่งนี้เลยก็ได้ มันทำให้ moment of truth อ่ะ อันเนี้ยมันคือ ultimate moment of truth เป็นประสบการณ์ที่ไม่ได้เชื่อมโยงกันเลยนะ มันเกิดกับเฉพาะบุคคลว่าคนคนนั้นเจอประสบการณ์แบบไหน touch point แบบไหนทำให้เขารู้สึกอะไรจนมาเป็น advocacy แล้วเขาจะอยากบอกต่อแบบไหน เธอไปร้านกาแฟสตาร์บัคอะ10 คนอะรีวิวอาจจะไม่เหมือนกันเลยก็ได้นะ เพราะว่าแต่ละคนอะเจอ touch point ที่ต่างกัน เขาอาจจะไม่ได้เจอ Starbucks จากป้ายโฆษณาเหมือนกันก็ได้ คนหนึงอาจจะเจอจาก ad อีกคนนึงอาจจะเจอเพื่อนบอกเพื่อนนัดไปเจอที่นี่ อีกคนนึงอาจจะได้รีวิวจาก TikTok อีกคนนึงอาจจะได้รีวิวจาก IG แต่ละคนอะ touch point แตกต่างกัน มันเลยกลายเป็น ultimate moment of truth ที่ทำให้เขาอะมาถึงจุดเนี้ยแล้วบอกต่อในประสบการณ์ของตัวเอง แล้ว solution อะที่จะไปแก้ pain point อะในขั้นตอนนี้คืออะไร ถ้าเขาไม่ได้อยากรีวิว เราก็ไม่ต้องไปบังคับเขา คนคนนี้เขารักเราอยู่แล้ว แต่เขาอาจจะรู้สึกขี้เกียจเฉยๆก็ได้ เราอาจจะใช้วิธีการกระตุ้นให้เขารู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียว หรือทำให้เขารู้สึกภูมิใจในแบรนด์ของเรา ตัวอย่างเช่น Starbucks เหมือนกันชอบทำอะไร ส่งแก้ว ส่งปฏิทิน limited อะของ limited ให้เฉพาะคุณลูกค้าคนนี้เท่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณอยู่tier Platinum อยู่ tier Gold คุณก็จะได้ของสัมมนาคุณต่างๆ นานา มาทำให้แบบจากคนที่เฉยๆ อาจจะรู้สึกว่า เอ้ย แบรนด์นี้มันก็ใส่ใจฉันนะ หรือแบบเอ้ยคราวหน้าฉันไปบอกต่อ ก็โอเคนี่ก็ไม่ได้เสียหายอะไร มันก็คือแบบเน้นย้ำเป็นการรักษาความสัมพันธ์ รักษาความรักของขั้น advocacy อ่ะสรุปให้ว่าพอเราเห็น customer journey ทั้งแผงแล้วอะมันรู้เลยว่าการที่จะได้ลูกค้าคนคนหนึ่งมา มันไม่ใช่แค่โฆษณาปึ้งยิง ad ปึ้งจบไป แต่มันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากๆ แล้วมันก็จะมีวิธีที่ทำให้ตอบ pain point ของลูกค้าไม่เหมือนกัน ยิ่งเธอ brainstorm กับคนในทีมกับ partner แล้ว list touch point list pain point ออกมาได้เยอะแล้วหา solution แล้วไปแก้ pain point นั้นให้ได้อะแบรนด์ของเธอก็จะกลายเป็นที่รัก มีแฟนคลับเข้ามา ฉันใช้ว่าแฟนคลับเลยนะ เพราะว่าเธอออกเมนูอะไรมาเขาก็จะรักเธอ เธอแบบมีแคมเปญอะไรเขาก็จะอยากเข้าร่วม ทีนี้ทุกคนก็คงทำ Customer Journey Mapping เป็นแล้วเนาะ ลองเอาไปใช้กับองค์กรบริษัทแบรนด์ของตัวเอง แล้วลองตอบคำถามพวกนี้ให้ได้ หลังจากทำ Customer Journey ข้อที่ 1 คือลูกค้าตอนนี้อยู่ Journey ไหนแล้วของ Customer Journey ข้อ 2 คือ Touch Point ไหนที่เขาอะเจอเรา ข้อ 3 Pain Point ของเขาคืออะไร ข้อ 4 Moment of Truth ของคุณอะแข็งแรงพอหรือยัง แล้วถ้าแบรนด์ของคุณอะตอบคำถามเรื่องพวกนี้ได้อะเราเชื่อเลยนะว่าแบรนด์ของคุณอะจะมีคนที่รักคุณมากขึ้น แล้วคุณก็จะสามารถ optimize อะในสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดกับแบรนด์ได้ เช่น ทุกวันนี้เอาเงินไปละลายกับ ad หมดเลย แต่จริงๆ คือลูกค้าเขาอาจจะไม่ได้รู้จักเราผ่าน ad ที่เรายิงอยู่ก็ได้ มันอาจจะเกิดจาก word of mouth ที่เขารู้จักเพื่อนก็ได้ อาจจะเจอรีวิวจาก TikTok ก็ได้ แปลว่าถ้าเราไม่เคยสำรวจ customer journey ของตัวเองอะเราอะเอาเงินไปละลายน้ำอยู่ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ลองเอาไปทำใครลองทำแล้วเป็นยังไง มี feedback ยังไง ก็ลองคอมเมนต์มาที่ด้านล่างมาพูดคุยกันนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ จะได้มีกำลังใจมาทำคลิปดีๆ แบบนี้อีก แล้วส่วนคลิปหน้าใครที่ต้องการความรู้ทาง marketing ทางแบรนด์ อยากให้มาเล่าเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย